การเล่าเรื่องในลักษณะนี้มันท้าทาย experience ของหลายๆคน
Are you a serial killer?
What did you just say?
คือมันเป็นหนังที่น่าจะบอกได้ว่ามันเล่นกับจิตวิทยาแล้วกันนะครับ แล้วก็มีความระทึกขวัญและการไล่ล่า เออ เบื้องต้นเนี่ยมันมันมันประมาณนี้ ถ้าใครทางนี้เนี่ยก็สามารถเตรียมโน้ตโน้ตไว้ได้นะครับ ว่าข้อมูลที่ผมเตรียมเตรียมมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ Strange Darling นะครับ ชื่อไทยว่ารักลวงฆ่าเนี่ย เป็นภาพยนตร์ในโหมดที่น่าจะบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่มันไม่มีความแน่นอนนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความซับซ้อน แล้วก็ความสัมพันธ์ แล้วก็การเอาชีวิตรอด พล็อตเรื่องเนี่ย เท่าที่พอเล่าได้เนี่ย เล่าเรื่องราวของคู่เดท เออ หลายแหล่งเขาบอกคู่รัก ผมว่าไม่ใช่ มันคือคู่เดทกันแค่นั้นแหละฮะ หญิงสาวชายหนุ่มที่นัดกันมา แล้วก็เพื่อจะมีความสัมพันธ์ทางกายกันนะเพศสัมพันธ์กันนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันก็จะมีบทพูดคุยบ้าง เช่นในมุมของผู้หญิงเนี่ยเขาจะบอกว่าผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยอยากจะรักสนุกเนี่ย คุณรู้ไหมว่ามันต้องเสี่ยงกับอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ ผมว่าในแง่ของบทพูดเนี่ย ที่ไปดูเนี่ย ที่เขาสนทนากันบนรถเนี่ย ก็ถือเป็นบทพูดที่ฉายภาพจากมุมผู้หญิงที่น่าสนใจนะ คุณคุณได้คิดบ้างไหม คุณไม่ใช่ผู้หญิง คุณไม่รู้หรอก อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็เลยเป็นคำถามต่อมาในตัวอย่างว่า คุณเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า เออ ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นในตัวอย่างผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ทีเนี้ยในตัวอย่างพอหลังจากคำถามเนี้ยมันก็จะเกิดอะไรบางอย่างที่ตัวอย่างมันเล่าว่ามันจะเกิดเรื่องราวตุ้งตั้งตุ้งตั้งเป็นภาพบีบคอเป็นภาพถือปืนไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมจะไม่บอกว่าตัวอย่างมันหลอกหรือไม่หลอกละกัน แต่ว่าสิ่งที่เขานำเสนอมาในตัวอย่างเนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นอะไร เออ มันจะได้เห็นอะไร มันไม่ได้บอกอะไร แต่ว่าเราจะได้เห็นอะไรนะครับ อันนี้คือคือเบื้องต้นของตัวอย่างที่เราได้ดูในตัวอย่างและยังไม่ได้ดูหนังจริงๆสำหรับบางคนนะครับ นอกจากการไล่ล่าและหนีตัวรอดเนี่ย มันจะต้องลุ้นแล้วตั้งคำถามตลอดเวลาว่าสถานะของผู้ล่าแล้วเหยื่อเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เกร็ดที่ผมนำมาฝากกันนอกเหนือจากเนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็คือว่ามันมีการใช้สถานที่ถ่ายทำในป่านะครับ เป็นป่าที่ดูเหมือนจะเงียบสงบ แต่เขาสามารถ present แล้วก็สร้างบรรยากาศที่น่ากลัว แล้วเราที่เป็นคนดูอ่ะ ดูแล้วรู้สึกว่ามันมันอันตรายจริงๆ มันไม่ได้บิ้วความอันตรายด้วยแบบที่เราเห็นจากหนังในป่าทั่วไป แต่เขากลับใช้สำหรับผมเนี่ยเขากลับใช้ความเงียบของธรรมชาติ มันทำให้เรารู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วเขาก็ใช้เสียงธรรมชาติของป่านี่แหละ เสียงลม เสียงใบไม้ที่มันพัดผ่านอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่ฟังแค่เนี้ย เสียงธรรมชาติเสียงลมเสียงนกอ่ะ เฮ้ยมันฟังดูเหมือนจะรีแลกซ์ไม่ใช่หรือวะ แต่กลายเป็นว่าไอ้เสียงลมเสียงนกที่มันเหมือนจะรีแลกซ์เนี่ย มันกลายเป็น กลับยิ่งสร้างความตึงเครียดในฉากต่างๆโดยที่บางฉากเนี่ยเขาไม่ต้องใช้ดนตรีประกอบถึงทางถึงทางให้มันเร้าใจเลยแต่ความเงียบสงบเนี่ยมันกลับทำให้เรารู้สึกระทึกขวัญอย่างไม่น่าเชื่ออันนี้เฉพาะในมุมของการใช้ป่าใช้ธรรมชาติใช้เสียงนะ เออผมไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะซึ่งไม่ได้บอกว่ามันไม่มีดนตรีนะ เออในป่าในธรรมชาติเนี่ยเขาก็มีใช้ดนตรีช่วยเหมือนกันดนตรีที่เขาเอามาใช้อ่ะเออมันก็เข้าเข้ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันโดดแหละแต่ว่ามันรู้สึกแบบมันเหมือนใช้คีย์ไม่กี่คีย์ด้วยมั้งถ้าที่ผมนึกเร็วๆตอนเนี้ย เออแต่ว่ามันเหมือนคีย์มันลงตัวมันรู้สึกว่า ดนตรีที่เขามาใช้อ่ะมันกลืนกับไอเสียงธรรมชาติที่เขามาใช้ด้วยอ่ะเออแล้วมันรู้สึกแบบ ไม่ปลอดภัยจริงๆนะครับอันนี้ในส่วนของ บรรยากาศที่เขาสร้างนะครับจากการถ่ายทำในป่านะครับในส่วนของนักแสดงบ้างนะครับนักแสดงนำเรื่องนี้มันผมว่ามันต้องชื่นชมนะครับชื่นชมมากๆเพราะว่ามันมีตัวละครไม่เยอะในส่วนของนักแสดงเนี่ยเขาต้องเผชิญกับบทบาทที่มันค่อนข้างซับซ้อน เพราะว่าตัวละครของพวกเขาเนี่ยต้องแสดงอารมณ์ที่มันขัดแย้งกันมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความกลัวความโกรธไปจนถึงความสงสัย และในเวลาเดียวกันเขาก็ต้องแสดงถึงความเสน่หาที่มีต่อกันด้วย นะครับ สามารถอ้างอิงจากตัวอย่าง ก็ได้นะครับตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ ว่าฝ่ายหญิงเนี่ย มันจะมีอารมณ์ทั้งความกลัว แล้วก็การเอาชีวิตรอด แล้วเขาก็ต้องมีความเสน่หาด้วยในขณะที่ฝ่ายชายเนี่ยผมอ้างอิงจากตัวอย่างล้วนๆเลยนะผมไม่ได้เอาเนื้อหนังมาพูดนะขณะที่ฝ่ายชายที่เห็นในตัวอย่างเราก็จะเห็นแล้วว่าเขาต้องการสื่อสารถึงความดุร้าย แล้วก็อารมณ์ที่มันขึ้นลงไม่แน่นอน นั่นหมายความว่าถ้าเราจะพูดถึงตัวละครทั้งสองตัวเนี้ย แล้วก็การแสดงของพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักที่ทำให้หนังเรื่องนี้โดดเด่น นั่นหมายความว่าเดอะแบกของหนังเรื่องนี้ทั้งสองคนเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับอันนี้ในส่วนของนักแสดงเราลงลึกไปถึงที่มาของหนังเรื่องนี้นะครับแรงบันดาลใจของหนังเรื่องนี้ ผมไปค้นข้อมูลมาว่าก่อนที่เขาจะทำเป็นหนังเรื่องนี้ออกมาเนี่ย เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก นี่ครับหนังครูของ Alfred Hitchcock ตามข้อมูลเขาบอกว่าผู้กำกับ เจ ที มอลเนอร์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากหนัง Alfred Hitchcock แต่ภาพที่ผมนำมาโชว์นะเวลานี้จริงๆ เจ ที มอลเนอร์เนี่ยเขาไม่ได้ระบุครับว่าเป็นหนัง Psycho หรือ The Birds หรือ Vertigo แต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราพูดถึงหนังของ Alfred Hitchcock อ่ะมันข้ามสามเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆนะครับเขาบอกว่า Strange Darling ได้รับแรงบันดาลใจจากผลงานของปรมาจารย์ด้านหนังระทึกขวัญอย่าง Alfred Hitchcock โดยเฉพาะเรื่องที่เล่นกับจิตวิทยาของตัวละครและผู้ชม Psycho เนี่ยสั้นๆก็คือเน้นเรื่องความลึกลับและความไม่แน่นอนในตัวละครส่วน The Birds เนี่ยเขาใช้ ธรรมชาติให้ดูเป็นบรรยากาศ แล้วก็เป็นศัตรูกับมนุษย์ แล้วก็สถานการณ์ในเวลานั้น ในขณะที่ Vertigo เนี่ยมันเล่นกับความสับสน แล้วก็ความกลัวของภายในจิตใจ มันก็เลยทำให้ Strange Darling นำแนวคิดของ Alfred Hitchcock เนี่ย มาประมวลผลแล้วสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกดดันและความไม่แน่นอน ซึ่งใครที่ดูแล้วก็จะทราบดีว่ามันเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จริงๆในหนังเรื่องนี้ ทีนี้มาที่ ความโดดเด่นที่หลายคนกล่าวขวัญนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่าเรื่อง วิธีการเล่าเรื่องเนี่ยเขาเล่าแบบไม่ต่อเนื่อง หนังเรื่องนี้เขาเลือกใช้เล่าเรื่องแบบไม่ลำดับเวลา หลายคนชื่นชมว่ามันทำให้คนดูเนี่ยติดตามแล้วก็พยายามตีความไปเรื่อยๆว่าการกระทำของตัวละครนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่และทำไม การเล่าเรื่องในลักษณะนี้มันท้าทาย experience ของหลายๆคน อันนี้ผมอาจจะไม่รวมคนที่ดูหนังมาเยอะมาก แล้วก็แบบโอ้โหดูมาหลายแนววิธีการเล่าเรื่องนี้โคตรธรรมดาเลย อันนี้อันนี้ยกยกยกแยกไปนะครับ แต่ผู้ชมหลายๆคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็น experience ที่ที่แปลกหูแปลกตา เออ มันมันเป็นประสบการณ์ที่ใหม่ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตึงเครียดแบบแบบไม่สิ้นสุด แต่ว่าสำหรับผมอ่าอันนี้ผมมันเป็นที่ตั้งแล้ว แล้วก็หลายๆคนแฟนๆ Viewfinder เป็นที่ตั้งเหมือนกันนะครับ พอมันมีการเล่าเรื่องแบบนี้เล่าเรื่องที่มันไม่เรียงลำดับอ่ะ อันนี้ผมบอกให้นิดนึงก็ได้ว่า เขาเล่าประมาณหก chapter เขาไม่ได้เล่าเรียงเหมือน Kill Bill หก chapter เนี่ยเหมือนให้เรานึกถึง Kill Bill ก็ได้ครับ เออ Kill Bill ที่มันเป็น chapter หนึ่ง แล้วก็ตอนอะไร chapter สองตอนอะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่หนังเรื่องนี้เขาเอา chapter มาสลับกัน เออเอา chapter มาสลับกัน นั่นหมายความว่ามันไม่ได้ลำดับเวลาไม่ได้เรียงตามเวลา ก็เลยทำให้ ใจไม่รักดี ดันไปนึกถึงมหาราชา ทั้งที่มหาราชาเขาไม่เล่าเป็น chapter นะ แต่เพียงแค่ว่าพอมันเล่าไม่ลำดับเวลาเนี่ย เออ เราก็เพิ่งดูมหาราชาเนอะเราก็เลย เราก็เลยแอบไปนึกถึงนะครับ แอบไปนึกถึง ซึ่งผมแบบเทียบแบบเร็วๆอ่ะ ถ้ามหาราชาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับอาหารอินเดียนี่แหละ จานหนึ่งที่ที่เรามองไม่ออกอะว่าในจานนั้นอะมันมันมันคือส่วนผสมอะไรมั่งวะ มันคืออะไรมั่งนะ เฮ้ยกูกินได้ปะเนี่ย หรือแบบหืมกูกินดีปะวะ กูจะชอบปะวะ จนกระทั่งเราได้เริ่มชิมมันอะ ชิมมันไปแล้วแบบไปต่ออีกสักสองสามคำอะ เราก็จะพบว่าไออาหารจานที่เขาเรียกว่าจานมหาราชาเนี่ย พอเราไปเจอเนื้อของมันเนื้อของจานเนี้ย แล้วก็กินกับภาพรวมมันไปอ่ะ เออเราพบว่าไออาหารที่ชื่อมหาราชาเนี่ยมันดีว่ะ แล้วมันก็มีคุณค่าด้วย พอเรากินหมดจานอ่ะโอ้โหมันมันมันว้าวแล้วมันเซอร์ไพรส์มาก มันรู้สึกว่า อาหารจานนี้มันมีคุณค่า มีการตั้งใจปรุง มีการวางแผนที่ดี แล้วมันเป็นอาหารจานเด็ดที่เราแบบจะจดจำมันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่ Strange Darling อ่ะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์หรือแซนด์วิชอ่ะที่มันมีหลาย layer ให้เห็นอ่ะเราพอจะมองออกเหมือนกันนะว่าอ๋อมันมีอะไรมั่งวะอ๋อมันมีเนื้อมันมีชีสมันมีผักมันมีนู่นนี่นั่นว่ะ เออแต่ส่วนประกอบข้างในทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะเออแต่พอเราเรากัดเรากินเข้าไปเราจะรู้แล้วอ๋อ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองทีเนี้ยชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องนึงแหละเออแต่เนี้ยเปรียบเปรยว่าเออวิธีการเล่าเรื่องอ่ะเออมันทำให้นึกถึงมหาราชาจริงๆนะครับการการเล่าเรื่องที่มันมันไม่ลำดับต่อเนื่องกันอ่ะมันไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ fact ที่ให้มาทั้งหมดนี้นะครับความรู้สึกส่วนตัวของผมที่มีต่อ Strange Darling นะครับสิ่งที่ชวนติดตามแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยในอันดับแรกก็คือลูกเล่นในการเล่าเรื่องก็คืออย่างที่บอกว่าหก chapter นะครับเหมือนดู Kill Bill นั่นแหละแต่เมื่อมันมี Kill Bill ไปแล้วผมว่าตัวผู้กำกับเองก็ทราบดีโปรดิวเซอร์หรือทีมงานก็ต้องทราบดีว่าการเล่าเรื่องแบบนี้หลายคนจะต้องนึกถึง Kill Bill เพราะ Kill Bill ก็ขึ้นว่า chapter เลยนะครับแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ประมาณเนี้ยแต่ว่า Strange Darling เมื่อเขาน่าจะรู้ตัวว่ามันพอมันเป็น chapter แล้วเนี่ยเขาก็เลยมีกลยุทธ์ที่ใช้วิธีการสลับแบบไม่เรียง เข้ามาใช้ประมาณว่าเออกูมาทีหลังแต่ว่ากูก็กูก็ advance ไปอีกนะอะไรประมาณนี้ซึ่งวิธีการแบบนี้ผมก็เห็นอยู่ว่าหลายคนชื่นชอบมากนะครับชื่นชอบมากนะครับก็รู้สึกว่า มันหวือหวาดีหวือหวาดีแต่ยอมรับว่าส่วนตัวเนี่ยไม่รู้สึกว่าโหว้าวว่ะแม่งโคตรเจ๋งเลยก็ไม่ได้ไปถึงเบอร์นั้นรวมถึงการไขว้แบบไม่เรียงอ่ะเออไทม์ไลน์แบบเนี้ยเราก็เพิ่งเห็นในมหาราชาเรารู้สึกว่าอันนี้สำหรับเรามันก็เลยอาจจะเบาลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความผิดของเราเองนะครับความผิดของเราเองที่เราดันไปรู้สึกไปเปรียบเทียบทำไมก็ไม่รู้กับมหาราชานะครับแต่ว่าก็ยังถือว่ากลวิธีแบบนี้ Strange Darling ก็ทำได้ไม่เลวซึ่งถ้าตัดมหาราชาออกแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ออกดูได้เรื่อยๆก็สารภาพว่ามันมีชะตากรรมบางอย่างอ่ะสัก สองสาม จุดอ่ะที่พอจะคาดคาดเดาได้อยู่อันนี้ไม่ได้เคลมว่าตัวเองเก่งกาจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออเออพอมันดูแล้วมันจะรู้แล้วว่าเออตรงนี้มันจะต้องเกิดอันนี้ขึ้นแน่เลยแล้วมันมีการ take time สถานการณ์อีกนิดหน่อยแล้วมันก็แบ่เกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเดาได้เล็กน้อยซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาของหนังนะเออแต่อันนี้มาแค่มาแชร์กันว่าเออมันก็มีบางอย่างที่มันพอจะเดาชะตากรรมได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เรื่องด้านพลิกผันเรื่องของอารมณ์อ่ะมันจะมีการที่ตัวละครสองตัวเนี้ยที่มันยังไม่เกิดเรื่องราวอะไรใหญ่ๆอ่ะ เออไอสิ่งที่เขามาเล่นเรื่องอารมณ์ที่มันกลับไปกลับมาเออผมว่าตรงนี้เขาก็ทำได้เจ๋งดีเนื้อเรื่องที่มันมีหักนู่นหักนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ไอซีนที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วอารมณ์มันพลิกไปพลิกมาเออผมว่าตรงนี้เขาทำเจ๋งดีแล้วก็นักแสดงก็ทำได้ดีด้วยนะครับการดำเนินเรื่องถ้าตัดลีลาการเล่าเรื่องแปลกๆออกไปเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ดูได้ครับดูได้เรื่อยๆแต่พอผมใช้คำว่าดูได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น negative ขนาดนั้นนะมันดูได้เรื่อยๆจริงๆเออมันไม่น่าเบื่อเลยนะครับแต่ถ้าเทียบกับไวๆนะถ้าเทียบไวๆกับหนังค่ายเนี้ยค่ายที่นำเข้ามาอย่าง Night Edge เนี่ยผมว่า Late Night with the Devil อ่ะ อันนั้นน่ะ ความรู้สึกที่เราดูอ่ะ เออ มัน มัน มันลุ้นกว่า มันรู้สึกไม่ปลอดภัยกว่า เออ เออ สมมติถ้าเทียบแบบเร็วๆนั่นหนังมันก็คนละแนวกันนะนะ เออ จังหวะใจเต้น จังหวะการลุ้นนะ ผมว่า Late Night ทำงานได้ดีกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็มาถึงช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย เออ จังหวะที่ผมบอกก่อนหน้านั้นว่า เออ มันดูได้เรื่อยๆนะ มันไม่น่าเบื่อ แต่มันดูได้เรื่อยๆ มันแต่ว่ามันไม่ได้ลุ้นเบอร์ Late Night แต่มันจังหวะน่าจะประมาณช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายอ่ะ ที่มันมีสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นอ่ะ มันก็ดึงความน่าสนใจ ให้คิดตามผลของการกระทำต่างๆ ที่มันมัดไว้ เออ ถือว่าได้พอสมควร ทีนี้มาถึงจุดสุดท้าย จุดที่ผมใช้คำว่าชอบมากที่สุดละกัน อันเนี้ยรสนิยมส่วนตัวใครที่ชอบเหมือนกันก็บอกได้นะครับ แต่ว่าอาจจะโหต่างกับชาวบ้านเหมือนกันนะ จุดที่ผมชอบมากที่สุดอ่ะ ผมช่วงเนี้ยหนังแนวเนี้ยผมจะสนใจดูการแสดงของตัวละคร ในบางเรื่องนะ ในบางเรื่องนะ ไม่ได้ทุกเรื่องนะ แต่ผมพอ connect กับการแสดงของตัวละครบางเรื่องอะ ผมจะตั้งใจดูการแสดงของเขา เรื่องเนี้ยการแสดงของตัวละครหนึ่งแล้วกัน มันบอกไม่ได้ตัวละครไหน การแสดงของตัวละครหนึ่งในช่วงท้ายๆอ่ะ เกี่ยวกับชะตากรรมที่เขาต้องเจออะ มันเป็นฉากเป็นซีนที่มันมีการ take time อากับกิริยาแบบ long take อ่ะ เออ ผมรู้สึกว่าผมสนใจแล้วก็ค่อนข้างว้าวกับการแสดงของตัวละครนี้นะครับ เอาเป็นว่าผมทิ้งไว้ประมาณนี้ ใครที่ยังไม่ดูเนี่ย แล้วถ้าไปดูเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าไอ้การแสดงถึงชะตากรรมที่เขาต้องเจอนี้เนี่ย ผมชอบมาก เออ ผมทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ส่วนใครที่ดูแล้วเนี่ย ผมว่าจะเก็ตว่าผมกำลังจะหมายถึงฉากไหนซีนไหนในตอนท้ายของชะตากรรมตัวละครตัวนี้ เออ ผม ผม ผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับความรู้สึกที่มีต่อ Strange Darling นะครับ ยากมาก ยากมากที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาเล่านะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการสปอยมาก เป็นหนังที่ผมว่าแม่งสปอยแค่สองสามคำเจ็บปวดกับตอน Sixth Sense อีกมั้ง ไม่รู้ดิ หรือ Sixth Sense เราดูแล้วเราก็ เราก็พูดได้ก็ได้มั้ง แต่ว่าอันเนี้ยพูดยากจริง พูดยากจริงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพลาดจากโรงแล้วเนี่ย ก็รอเขาลงสตรีมมิ่งแล้วกันครับ พอมันลงสตรีมมิ่งก็รีบๆดูซะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันลงสตรีมมิ่งอีกรอบเนี่ย มันก็จะมีกระแสใน ในโซเชียลมีเดียอีกรอบนึง แล้วคุณอาจจะพลาดไปเห็นคำสักสองสามคำอะที่มันพูดถึงหนังเรื่องนี้ คุณจะดูหนังนี้ไม่สนุกเลยนะเว้ย จริงๆ ก็คือเรื่องราวของ Strange Darling ที่ผมนำมาฝากกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็โน้ตโน้ตชื่อไว้ ดูดีไซน์โปสเตอร์ ดูตัวละครดูอะไรไว้ ถ้ามันลงสตรีมมิ่งเขาอาจจะปรับโปสเตอร์ เปลี่ยนโปสเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าชื่อ Strange Darling รักลวงฆ่า ถ้าลงสตรีมมิ่งเมื่อไหร่ก็ขอเชิญครับ ระวังสปอยกันด้วยนะจ๊ะ
Movies and the stories told.
Stories told. Silver screen and hearts of gold. Gold. Tune in now and let's unwind. Scoop Viewfinder find. Scoop Viewfinder find. Scoop Viewfinder find.